ก็ <coughs> สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมก็ได้รับมอบหมายนะครับ จากนายกนะครับ ให้ไปรับต่างหาก ไปรับไอ้เงินจากเงินปรับปรุงบ้านผู้สูงอายุนะครับ ซ่อมแซมนะครับ ปรับปรุงบ้านผู้สูงอายุ ก็จำนวนสี่หลังนะครับ หลังละสี่หมื่นนะครับ ก็จะไปทำสัญญานะครับ ก็มีเรื่องมาพูดนิดหน่อยครับ แล้วก็เข้าเรื่องเลยครับ แล้วก็ วันนี้ก็จะมาเล่านิทานครับ พระพุทธเจ้าห้าร้อยชาตินะครับ ฉบับพิสดารนะครับ เรื่องเรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องเทวดาตอบมิตรวินทุกกมานพนะครับ คือในครั้งศาสนาพระมหากัสสปะพุทธเจ้าโน้นนะครับ มีมานพคนหนึ่งชื่อว่ามิตรวินทุกกะ ถูกจักบดศีรษะอยู่เป็นนิจนะครับ เมื่อเห็นเทวดาอยู่บนอากาศจึงถามว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปไว้อย่างใดจึงได้ทนทุกข์อยู่อย่างนี้ เทวดาตอบว่าเพราะเจ้าไม่เชื่อคำมารดาได้ทุบตีมารดาแล้วหนีลงเรือสำเภามาเมื่อก่อนมารดาได้จ้างเจ้าไปให้ไปรักษาศีลฟังธรรม เพราะฉะนั้น เมื่อพวกสำเภาจับเจ้าลอยลงแพเจ้าจึงลอยมาพบนางเทพธิดาในแต่ในเกาะต่างๆ เกาะแรกสี่นาง เกาะที่สองแปดนาง เกาะที่สามสิบหกนาง เกาะที่สี่สามสิบสองนาง เจ้าทิ้งมาเป็นลำดับ เจ้าจึงมาพบกับจักรกรดบทศีรษะอยู่อย่างนี้ ว่าแล้วก็หายวับกลับไป มาชาติสุดท้ายมิตรวินทุกกมานพนั้นได้เกิดมาเป็นภิกษุผู้ว่ายากสอนยากคนหนึ่ง ส่วนเทวดานั้นได้เกิดมาเป็นพุทธเจ้านะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องช้างกลัวตาย คือในครั้งก่อนโน้นช้างพระที่นั่งของพระเจ้าพรหมทัตมีอยู่เชือกหนึ่งเป็นเชือกตื่นไวตกใจไวจึงตรัสสั่งให้พวกอมาตย์พวกนายช้างนำไปฝึก พวกนายช้างก็นำไปที่ป่าใหญ่แห่งหนึ่งผูกกับเสาตะลุงให้มั่นแล้ว ถือหอกเข้าแวดล้อมทำท่าเหมือนจะแทงช้างนั้น ก็ยิ่งตกใจมากขึ้นถึงกับทำลายเสาสตุงออกไป ไล่พวกนายช้างให้แตกหนีไป แล้วหนีเข้าป่าเมื่อเข้าไปอยู่ในป่า กิ่งไม้ถูกลมพัดก็วิ่งหนี มีแต่ก็ยิ่งกลัวตายอยู่เป็นนิจมีเทวดาตนหนึ่งบันดาลให้เห็นตัวอยู่บนต้นไม้ แล้วสอนขึ้นว่านี่เนี่ยช้างตัวประเสริฐไม้แห้งที่ถูกลมพัดให้หักโค่นลง ย่อมมีอยู่ในป่าใหญ่นี้ มากเพียงแต่เจ้าได้ยินเสียงกิ่งไม้ถูกลมพัดหรือเห็นกิ่งไม้หักลง เจ้าก็กลัวตายเสียแล้ว เจ้าจะต้องซูบผอมเป็นแน่เมื่อช้างได้ฟังก็อย่างนี้ก็หายกลัว มาชาติสุดท้าย ช้างนั้นได้เกิดเป็นภิกษุกลัวตายองค์หนึ่ง เทวดานั้นได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า ผู้เล่าเรื่องนี้ให้ภิกษุกลัวตายนั้นฟัง เมื่อภิกษุนั้นได้ฟังแล้วก็สำเร็จพระโสดา หายความกลัวตายดังนี้ เรื่องฤาษีสอนบุตร คือในครั้งก่อนโน้นนะครับ มีฤาษีองค์หนึ่ง พาบุตรออกไปบวชอยู่ในป่าหิมพานต์อยู่มาวันหนึ่งเมื่อกลับมาจากเที่ยวหาผลไม้ในป่าได้เห็นบุตร นั่งซบเซาอยู่จึงถามว่าในวันก่อนๆเจ้าเคยตักน้ำไว้ หาฟืนไว้ก่อไฟไว้ เหตุใดวันนี้เจ้าจึงไม่นำมานั่ง ซบเซาอยู่อย่างนี้ บุตรตอบว่าเมื่อบิดาไม่อยู่ มีกุมารีคนหนึ่งมาชวนลูกให้ไปอยู่กับเขา ลูกจึงรอขออนุญาตอยู่ฤาษีผู้เป็นบิดาจึงว่า บิดาอนุญาตแต่ว่าเมื่อกุมารนั้นพาไปแล้ว เวลาเขาอยากกินข้าวหรืออยากได้สิ่งของต่างๆ เขาก็จะใช้เจ้าทั้งนั้น ไม่ว่าเขาต้องการสิ่งใดใด เมื่อเป็นอย่างนั้นหากเจ้านึกถึงบิดาจงกลับมาหาบิดาบุตรรับคำสั่งแล้วก็ลาตามกุมารีนั้นไป จนกระทั่งถึงบ้านเมืองต่อนั้นไปก็ต้องลำบากด้วยการหาเลี้ยงดูนานาประการ เหมือนกับเป็นทาสจึงได้กลับไปหาบิดากลับบิดาแล้วกล่าวว่าหญิงโจรนั้นมันเผาลูกทั้งเป็น ลูกเคยมีชีวิต เป็นสุขมันก็ทำให้เป็นทุกข์ทุกเวลา เวลามันต้องการสิ่งใดๆมันก็ ใช้ได้แต่คำอ้อน หวาน ลูกต้องลำบากทำตามคำสั่งของมัน บิดาจึงว่าแล้ว ว่าเมื่อเจ้าทิ้งมา ได้ก็เป็นการดีแล้ว แล้วก็สอนให้เจริญฌานเจริญต่อไป มาชาติสุดท้าย บุตรได้เกิดเป็นภิกษุองค์หนึ่ง กุมารีนั้นได้เกิดเป็นนางสาวที่เล้าโลมภิกษุองค์หนึ่งองค์นั้น บิดาได้เกิดเป็นพระเจ้านะครับ เรื่องสอฤาษีสอนบุตรใน อุทันอนีชาดกเอริบาทนะครับ ก็จบเท่านี้นะครับ สวัสดีทักทายนะครับ ไดโมบายนะครับ เรื่องบุรุษเปรี้ยดิดดิดขี้แพะ คือในครั้งก่อนโน้นนะครับ มีพระเจ้าพรหมทัตมีปุโรหิตอยู่ องค์คนหนึ่ง เป็นคนพูดมาก เมื่อได้เริ่มพูดแล้วย่อมไม่ให้ผู้อื่นมีโอกาสพูดด้วย พระพระมหาสัตว์ทรงรำคาญ พระราชหฤทัยใคร่ครวญหาอุบายที่จะให้ปุรุษนั้นได้พูด น้อยอยู่เป็นเวลานานละการ ใคร่ครวญหาอุบายที่จะให้ปุโรหิตนั้นพูดน้อยอยู่เป็นเวลาการนาน แต่ก็ไม่สำเร็จดังประสงค์ ครั้งนั้น ในกรุงพาราณสีมีบุรุษเปรี้ยคนหนึ่งเป็นผู้ชำนาญในการดีดกรวด วันหนึ่ง พวกเด็กๆได้เห็นบุรุษเปรี้ยคนนั้น นั่งในรถน้อยๆค่อยๆลากออกไปที่ประตูนคร ที่ริมประตูนครนั้นมีต้นไทรใหญ่ต้นอยู่ต้นหนึ่ง มีกิ่งและใบ สมบูรณ์ดี พวกเด็กจึงกล่าวแก่บุรุษเปรี้ยว่าถ้าท่านทำใบไม้เป็นรูปต่างๆได้พวกเราจะให้ทรัพย์แก่ท่าน กาก กนิก หนึ่งบุรุษเปี้ยก็ดีดก้อนกรวดขึ้นไปให้ถูกใบไม้ทะลุเป็นช่องๆปรากฏเป็นรูปต่างๆได้ เวลานั้นพระสมเด็จพระเจ้ากรุงพาราณสีเสด็จประพาสพระราชอุทยาน ก็พอดี เสด็จมาถึงณที่นั้นเมื่อเห็นเด็กแลเห็น ก็พากันวิ่งหนีไปทิ้งบุรุษเปี้ยไว้ในที่นั้นคนเดียว เมื่อพระมหากษัตริย์เสด็จไปถึงได้ทอดพระเนตรเห็นใบไม้ สะสะพรั่งไปด้วยรูปต่างๆจึงเย้ยพระพักตร์ขึ้น ทอดพระเนตรเห็น ได้ทรงเห็น ใบไม้ทะลุเป็นช่อง น้อยช่องใหญ่เป็นรูปสัตว์ต่างๆอย่างหน้า อย่างหลายประการจึงมีพระราชโองการรับสั่งว่า ผู้ใดทำให้ใบไม้เป็นรูปต่างๆดังนี้ ราชบุรุษ รู้คดีก็กราบทูลชี้แจงว่าบุรุษเปี้ยนี้เป็นคน ช่างกระทำ จึง ทรงดำริว่าถ้าเราได้บุรุษเปี้ยนี้ไป ก็พอจะแก้ไขความอึดอัดใจของเราได้ จึงโปรดให้นำ บุรุษเปี้ยมาเฝ้า ตรัสเล่าเหตุการณ์ให้ฟังและตรัสถามว่าเจ้าสามารถทำให้ ปุโรหิตเลิกพูดมากได้หรือไม่บุรุษเปี้ยกราบทูลว่า ถ้าข้าพระบาทได้ขี้แพะสัก ทะนานหนึ่ง ก็จะสามารถทำให้สำเร็จดังพระราชประสงค์ได้ จอมนาราไทยพรหมทัตจึงโปรดให้พา บุรุษเปี้ยนั้นเข้าไปในท้องพระโรง ให้นั่งผ่าน ภายในม่านที่เจาะช่องเล็กๆไว้ แล้วจัดขี้แพะ ทะนานหนึ่งให้แก่บุรุษเปี้ยนั้น แล้วให้จัดที่นั่งสำหรับท่านปุโรหิต ปุโรหิตาจารย์ใบหน้า ตรงช่องนั้นพอถึงเวลาเข้าเฝ้า ท่าน ปุโรหิต ก็นั่งตามที่จัดไว้พระราชทาน พระมหากษัตริย์ทรงเริ่มสนทนากับอมาตย์ราชบริการ บริวารฝ่ายท่านปุโรหิตประสงค์จะไม่ให้โอกาสผู้อื่นพูด จึงเริ่มเผยปากขึ้นกราบทูลทันใดนั้นบุรุษเปี้ยก็ดีด เริ่มดีดขี้แพะเข้าไปในปากของปุโรหิตทีละก้อนๆตามช่อง ม่านพอท่านบุรุษจะพูดก็ต้องหยุดกลืนขี้แพะเข้าไปก่อน แต่หารู้สึก ตัวไม่เป็นดังนี้เรื่อยไปพอพระมหากษัตริย์ทรงทราบว่า สิ้นขี้แพะหนึ่ง ทนานหนึ่งแล้วจึงตรัสแก่ท่านปุโรหิต ว่า ท่านกลืนขี้แพะ ข้าไปทนานหนึ่งแล้ว ท่านก็ยังไม่รู้สึกตัวเป็นเพราะท่านเป็นคน เจรจามากเกินไป บัดนี้ท่านไม่อาจให้ขี้แพะ ย่อยไปได้ท่านจง ไปดื่มน้ำ ไปประยงสำรอกออกมาเสีย จึงจะไม่เป็นอันตราย ฝ่ายปุโรหิตเมื่อได้สดับพระราชโองการดังนี้ก็มีความอดสูแก่ สาวก อมาตย์ราชมนตรีเมื่อได้ไป ทำตามพระราชโองการ ต่อมาก็ไม่เจรจามากเหมือนหนหลัง พระมหากษัตริย์ก็ได้ ความสบายพระราชฤทัย สมดังพระราชประสงค์จึงทรงพระราชทาน บ้านส่วยสี่ตำบลซึ่งมีในทิศ ทั้งสี่ แห่ง ราชธานีอันมีส่วยขึ้นปีละแสนตำบล ให้แก่บุรุษเปี้ยนั้นครั้งนั้นมีอามาตย์ ของพระเจ้าพาราณสีคนหนึ่งได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็น สมมุติเทวราชขึ้นชื่อว่าศิลปศาสตร์ สมควรที่บุคคลจะศึกษาทุกประการ ดูแต่บุรุษเปี้ยซึ่ง เพียงแต่ชำนาญในวิชาดีดกรวด ก็ยังได้รับพระราชทานถึงเพียงนี้เมื่อกราบทูลดังนี้แล้ว ดังก็กล่าวว่าศิลปะไม่ว่าชนิดใดย่อมให้สำเร็จประโยชน์ทุกอย่าง ดูแต่บุรุษเปี้ยเถิดยังได้บ้านสวยถึงสี่ตำบลเพราะศิลปะ ดีดกรวดเท่านั้น ดังนั้นมาชาติสุดท้ายบุรุษเปี้ยนั้นได้เกิดเป็นภิกษุ องค์หนึ่งผู้ดีดกรวดถูกตาหง พระเจ้าพรหมทัตได้เกิดเป็นพระอานนท์ อามาตย์ได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้า จบเรื่องบุรุษเปี้ยผู้ดีดกรวด ในสาลิตชาดกเอกนิบาตเท่านี้นะครับ เรื่องหญิงรู้จักละอายนะครับ สวัสดีทักทายนะครับ คุณณัฐพรนะครับ หญิงรู้จักละอายคือครั้งก่อนโน้นมีหญิงบ้านนอกคนหนึ่ง รูปร่างอ้วนพี เที่ยวรับจ้างเขาเลี้ยงชีพ อยู่มาวันหนึ่งได้เดินผ่าน ไปที่หน้าพระราชวังก็พอดีปวดท้อง จึงรีบนั่ง ลงรับ ริมทางเอาผ้าคลุมศีรษะถ่ายอุจจาระแล้วรีบ ลุกไปพระเจ้าพาราณสีได้ทรงทอดพระเนตรเห็นแต่ไกลก็ทรงดำริ ว่า หญิงคนนี้เป็นคนมีความละอายดี พอถ่ายแล้วก็รีบลุก ไปน่าจะไม่ใช่คนขี้ โรคจึงอ้วนพีเวลา มีบุตรก็เห็นจะไม่ขี้โรค ทั้งปัญญาก็จะดีควรจะรับมาเป็นสนมจึงตรัสสั่ง ให้อามาตย์ไปนำตัวมาเฝ้าเมื่อทรงทราบว่ายังไม่มีสามีก็ทรงตั้งให้เป็น อัครมเหสี ภายหลังได้สืบราชโอ ได้ได้โอรสสืบราชสมบัติ มีอามาตย์คนหนึ่งกราบทูลขึ้นว่าบุคคลควรเล่าเรียนศิลปะ เพราะผู้ที่เอาใจใส่ศิลปะอยู่ มีอยู่แต่ หญิงที่รู้จักละอายยัง เป็นที่โปรดปรานของพระราชาได้ดังนี้ มาชาติสุดท้ายสามีภรรยาคู่นั้นได้เกิด มาเป็น เจ้าลิจฉวีส่วนอามาตย์ได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้านะครับ เรื่องขนมลำนะครับ คือในครั้งก่อนโน้นคนทั้งหลายพากันนับถือเทวดาตามต้นไม้ มีคนเข็ญใจคนหนึ่งได้ทำขนมลำแล้วถือไปด้วยคิดจะบูชาเทวดาที่ต้นละหุงแต่ คิดว่าจะคิดขึ้นมาว่าเทวดาธรรมดาเทวดาย่อมกินของทิพย์คงจะไม่กินขนมลำของเราเป็นแน่จึงหันหน้ากลับไปส่วนรุกขเทวดานึกรู้จักใจชายคนนั้นจึงกล่าวขึ้นว่าบุรุษกินสิ่งใดเทวดาของบุรุษนั้นก็ต้องกิน อันนี้ก็ค่อนข้างเพิ่งอ่านนะครับ <laughs> บุรุษกินสิ่งใดเทวดาของบุรุษนั้นก็ต้องกิน สิ่งนั้นจงนำขนมรำกบคืน มาอย่าให้เสียของไปเปล่าเลย ชายเข็ญใจก็นำขนมลำกลับมาบูชาเทวดาก็กินโอชะ คือกลิ่นไอของขนมลำด้วยจิตคิดเมตตาแล้วจึงถามว่าเจ้าต้องการสิ่งใด ชายเข็ญใจตอบว่าข้าพเจ้า ยากจนนักข้าพเจ้า ก็ต้องการแต่ทรัพย์เทวดาจึงบอกว่า ถ้าอย่างนั้นจงมาขุดเอาไหทองคำที่มีอยู่รอบต้นละทุงนี้ไป ชายเข็ญใจนั้น <coughs> ได้เกิดมาเป็นชายเข็ญใจที่ถวายรำชายเข็ญใจนั้นก็ขุดเอาไหทองคำไปแล้วก็ได้เป็นเศรษฐีมาชาติสุดท้าย ชายเข็ญใจนั้นได้เกิดมาเป็นชายเข็ญใจที่ถวายขนมลำแก่พระพุทธเจ้า แล้วได้เป็นเศรษฐี ส่วนเทวดาต้นละหุงนั้นได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้านะครับ เรื่องสุนัขจิ้งจอกหลอกพราหมณ์นะครับ คือในครั้งก่อนโน้นนะครับ เวลามีนักขัตฤกษ์ประจำปีที่กรุงพาราณสีพวกชาวเมืองได้ทำบริกรรมเซ่นสรวงเทวดาด้วยเนื้อและปลาเป็นต้น แล้วใส่สุราเป็นอันมากลงในกะโหลกกะลาวางไว้ในที่ต่างๆ อยู่มาคืนวันหนึ่งมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งลอบเข้าไปในเมืองเข้าไปตามทางท่อไปกินเนื้อกินปลาดื่มสุราแล้วก็ไปนอนหลับ ต้นอยู่ใต้ต้นบุญนาคจนสว่างเมื่อตื่นขึ้นจึงคิดว่าเราจะออกไปจากเมืองในเวลานี้ไม่ได้ จึงไปนอนซ่อนอยู่ใกล้ทางแห่งหนึ่ง พอเห็นพราหมณ์คนหนึ่งจึง มา เดินมาจึงคิดว่านี่แพม เรามีเงินอยู่สองร้อยตำลึงฝังอยู่นอกเมืองถ้าช่วยเราออกไปได้ เราก็จะบอกให้พราหมณ์ ก็จะเอาห่อ สุนัขจิ้งจอกอุ้มไปนอกเมือง จนกระทั่งไปถึงป่าช้าสุนัขจิ้งจอกจึง ถาม ว่าถึงไหนแล้ว พราหมณ์ก็บอกว่าถึงป่าช้าแล้วจึงให้พราหมณ์วางลง และบอกให้พราหมณ์ขุด ดินลงไป ขณะที่พราหมณ์ ก้มขุดดินอยู่สุนัขจิ้งจอกจึงขี้ ใส่พราหมณ์ ทั้งสี่มุมแล้วขี้ ก็ มีสายระหว่างทางแป๊บหนึ่งครับ สุนัขจิ้งจอกขี่ใส่พราหมณ์ทั้งสี่มุมและขี้ ใส่กลางผ้าอีกนะครับ แล้ววิ่ง หนีเข้าป่ารุกขเทวดาจึงกล่าวขึ้นว่านี่แน่พราหมณ์เชื่อ สุนัขจิ้งจอกที่ไปลักดื่มสุรา เงินร้อยเงินพันของมันจะมีแต่ไหน จงไปซักผ้าให้ดีแล้วกลับไปเถิดพราหมณ์ก็เสียใจใหญ่รีบไปซักผ้าแล้วกลับ ไปมาชาติสุดท้ายสุนัขจิ้งจอกได้เกิดมาเป็นพระเทวทัต เที่ยวหลอกลอนชาวบ้านทำให้ ให้ทำบุญให้แก่ตนรุกขเทวดาได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้านะครับ ก็จบเรื่องนี้นะครับ เรื่องปลาสามตัวนะครับ คือในครั้งก่อนโน้นมีปลาสามตัวเป็นเพื่อนกันตัวหนึ่งชื่อว่าผู้ คิดน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าผู้คิดพอดี ปลา ทั้งสามตัวได้พากันออกจากบึงเที่ยวถึงแดนมนุษย์ ตัวที่ชื่อว่าคิดพอดีจึงกล่าวขึ้นว่าธรรมดาถิ่นมนุษย์ย่อมมีอันตรายมาก เราเราพากันกลับไปเถอะ อีกสองตัวก็ผลัดเพียรว่าพรุ่งนี้เถอะมะรืนเถอะ จนกระทั่งล่วงไปได้สามเดือน จู่มาปลาทั้งสะทั้งสองก็ไปติดแหของพรานเบ็ด ส่วนปลาที่ชื่อว่าพอดีก็รู้เข้าแล้วคิดว่า เราควรจะไปช่วยชีวิตของเพื่อนโง่เขลาไว้ คิดแล้วจึงว่ายไปข้างแหทำให้เหมือนปลาไม่ถูกแห แล้วว่ายย้อนกลับไปใกล้แหอีก แล้วกระโดดข้ามแหไป พรามแหพรานแหเข้าใจว่าปลาไม่ติดแหจึงยกแหขึ้น ปลาโง่สองตัวจึงหนีรอดออกไปได้ มาชาติสุดท้ายปลาสองตัวนั้นได้เกิดเป็นภิกษุโง่สององค์ ซึ่งจำพรรษาอยู่ในป่า ออกพรรษาแล้วปรึกษากันว่าจะมาเข้าพระเจ้า แต่ก็ผัดวันประกันพรุ่งกระทั่งได้สามเดือน จึงได้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทรงทราบจึงได้ทรงเล่าเรื่องปลาสองทั้งสองนี้ให้ฟัง เมื่อพระสององค์ได้ฟังแล้วก็สำเร็จเป็นพระโสดา ส่วนปลาที่คิดพอดีได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้านะครับ จบเรื่องปลาทั้งสามนะครับ ก็ไลฟ์สดมาได้ ยี่สิบสี่ นาทีแล้วนะครับ ก็ขอหยุดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ